ก็ จ่ายเนาะเตียวไปเตียวมาเตียวมาเตียวไป เตียวหมอปอมันล่นในหัวใจเขาแหม อืมมันแน่น
อู้กับปีกอะ
อุ้มก็มาครับ
อู้กับหมา
ครับ
ตึงให้เตียว ตึงให้เตียวในหัวใจมันม่วนดีหูเรื่องก่อ
<laughs> พอมาพอแน่ฮะ
อู้กับหมาเจ๊อู้กับตั๋วล้อปะหลวง
อ๋อ
เรื่องของฉันฉันให้เตียววันค่ำ ในหัวใจฉันก็ตึงจะเตียวหูเรื่องก่อ
<laughs>
อู้กับหมาเจ๊อู้กับปะหลวงเหรอ
โอ้ก็มาโอ้ก็มาโอ้ก็มา
ถ้ามาฮะบัดชอบตึงประเทศเตียวหูเรื่องเกาะ ไปอู้กับหมาปูนไปเจ๊อู้กับป้าหลวงเหรอ
โอ้ก็มาก็มาโอ้มา โอ้ก็มา
เสื้อนี่เป็นแจกกับป้าหลวงนี่
เป็นเสื้อวิ่งของสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับงานวิ่ง
สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเชียงใหม่กรมการปกครอง
ครับ แจกคนตั๋ว
แจกคนตัว แจกคนตัวบอกป้าหลวงกัน ถึงจะอยู่ในใจป้าหลวงแน่บอกป้าหลวงแหละ บอกป้าหลวงแหละหมอ ถึงจะล่นในใจป้าหลวงนะบอกป้าหลวง เข้าใจก็
<laughs>
เจอู้กระตัวอู้กับหมาเพ่ มาน้อย โมโม
โอโมโอโมกลัวโอโมกลัว
โอโม กลัวฉันทำไม อุ้มหน่อยได้ก่อน โอ้โอ้โอ้ห้ามคบฉันนะ
<laughs>
โอ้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 
เก่งโอโมเก่ง โอโมเก่ง
มาเกยค่ะเนาะ
โอเค
ไม่ก็แยกกำกระเกงก่อนกับมันเกยเตื้อ
<laughs>
กี่ขวบแล้วนี่
7-8 ขวบอะครับ เท่าละ ถ้าเป็นคนก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่งขวบหมาเท่ากับ7 ปีคน
ถ้า7
เจ็ด
7 7 49
เจ็ดเจ็ดสี่ 49
หนุ่มเหรอพี่สาว 2,000 ก่อนแล้วเนี่ย
พี่สาว2000เท่าไหร่ครับ
60
โห
ได้เงินเดือนผู้สูงอายุแล้วเหรอ
<laughs> โอโมมันข่าวเหมือนโอโมครับ
แล้วฮักก่อนนี่
ฮักอะ
ปีน่ะ
ฮักโอโมครับ
ปีกา
<laughs> ก็นึกว่าถามว่าฮักหมากอ
จะตอบ
ก็เลี้ยง
มาตอบมาโดมถาม
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่น้อย
เลี้ยงแต่น้อยๆอ๋อฮะ
ๆน้อย
หนังป้าหลวงก่อนน้อยๆอ่ะ
ๆหมาตัวน้อย
น่าฮักเนาะ
ๆโอโมว่าช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเอาพออีกป้อฮะพออีกป้อฮะ
<laughs>
มาเดือดเนาะ ตะกี้ยังแง่งแง่งแง่ง เดี๋ยวมาเดือดเนาะ
ตะกี้มันได้ยินเสียงอู้อย่า มันได้ยินเสียงอู้ ถ้ามันได้ยินเสียงอู้มัน
เอามานอนตวยก่อนี่
นอนคนละตี้ครับ
ฮะ
นอนคนละห้อง
นอนคนละห้อง
ครับ
ปี้นะ
หมา <laughs> สั่นละ
น่าฮักเนาะ
ใครครับ
ฮะ
หมา
เจ้าก็น่าฮักเหรอ ฮู้กำเหรอวะเนาะ
ฮู้กำ
บ่ถึงป้อหลวงนะ
หมา
ถ้ามันอู้ได้มันจะว่ารำคาญเนาะ เขาอู้หยังกั๋นอ่ะ
นี่ดักฟังอยู่
ดักฟังอี้
ดักฟัง มันฮู้เรื่องอะไร
ฮู้เรื่องอี้
ฉลาด
ฉลาดเลยอี้ ปี้มันก่อ
หมา
รักกั๋น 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 ฮู้เรื่องก่อ ป้อหลวงนะ ป้อหลวงต้อมนะ ได้ยินก่อ ได้ยินก่อ ได้ยินก่อ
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 ได้ยิน ได้ยินก่อ
ผมหมดไปแน่ละ
ฉันเป็นแม่หลวงนะ ได้ยินก่อ ออกมา ฉันเป็นแม่หลวงนะ มาจะว่าอีนี่มึงอู้อย่าไปเลยเนาะ กูบ่ฮู้เรื่อง เปิ้นยังบ่ได้รับก๋านแต่งตั้งเตื้อ
โอ้ บ่กั๋วละ
หลับกี่โมงนี่
โอ้ หลับวันค่ำอะ
ป้อหลวงอะ ป้อหลวงอะ
อ๋อ
หลับวันค่ำ ป้อหลวงหลับวันค่ำ
สักเตี้ยงคืนเนี่ยกะ
อ่ะ อยู่ไกลป้อ